สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีอะไรกันบ้าง ซึ่งวันนี้ร้านค้าเพิร์ลก็ดีงามไม่แพ้กิจกรรมเลย อันแรกเลยนะคะ ชุดของมิสติกนั่นเอง ชื่อชุดเกลียวคลื่นฟ้าครามนะคะ ราคาแบบ100 บาท โอ้โห แบบสวยมาก แม่บ้านก็เลยเอาตัวมิสติกมายืนนะคะ เดี๋ยวจะหมุนตัวให้ดูหน่อยนะ นี่ชุดน้องน่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราปิดผ้าคลุมจะเป็น ปิดได้ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ปิดผ้าคลุมได้ไหมครับ โอเค ไม่ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้ก็คือมันเป็นวิกของมันนะคะ ถ้าเกิดกดปิดมันก็จะแบบไปทางวิกเลย แล้วก็อาวุธ นี่ประมาณนี้นะคะ อาวุธ โอเค รู้สึกชุดจะเหมือนมี2แบบ เดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะคือ ชุดมันจะประมาณนี้นะ คือมี2แบบนะคะ ไม่มีการปิดผ้าคลุมอะไรนะคะ เท่าที่แม่บ้านดูคือกดปิดผ้าคลุมแล้วมันไม่มีอะไร ก็คือชุดจะแบ่งเป็น2แบบ ใครชอบแบบไม่มีเกราะตรงอกก็ให้เลือกสงบแบบสงบนะคะ ถ้าเป็นแบบไม่มีคำว่าสงบก็คือจะมีเกราะให้ตรงหน้าอกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมดูดีๆแล้วกันนะว่าใช่แบบที่ตัวเองจะเอาหรือเปล่า โอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจสินค้าประจำวันราคา 85 บาทนะคะ ก็คือความสำคัญของช่าง 10 อัน สเกต 10 อัน สินค้าของบ้าน 10 อัน หินคอน 10 อัน ก็ต่อไปกล่องการผจญภัยของมานีนะคะ ลดครึ่งหนึ่งเหลือ 110 บาท ซื้อได้ตะกุละ1ครั้ง รีเซ็ตทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนนะคะ ขายถึง 6 กรกฎาคม กล่องนี้เป็นกล่องสุ่มนะคะ โดยที่สุ่มของกากสุดเอาตรงเลยกากสุดก็คือเฟลสแต็ก50 นะคะ แล้วก็มี น้องแมวริบบิ้นนะคะ มีหินครอน 150 อัน หนังสือลาแห่งโอมูลพร้อมคามาซิล 15 วันนะคะ ความทรงจำของช่าง 30 อัน แล้วก็มีกล่องอีกแบบนี้อีก2กล่อง แล้วก็มีกล่องชุดฮาโลวีนสยองขวัญกับกล่องชุดปาร์ตี้คอสเพย์นะคะ ความทรงจำของช่าง 200 อัน แล้วก็เฟล 100 แล้วก็หินคอน 2,500 อัน แล้วก็หินคอน 5,000 อันนะคะ กล่องนี้ก็โอเคนะ เพราะมันลดราคาน่ะ แต่ว่าถ้าใครดวงไม่ดีได้เฟล 50 ก็อาจจะแบบ ร้องไห้นิดนึงนะคะ โดยของอย่างอื่นแม่บ้านว่าก็โอเคนะ แต่ว่าเฟล 100 ก็โอเคละมั้ง แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ถ้าอย่างแม่บ้านไม่ได้อยากได้เฟลแล้วก็อาจจะแบบมีร้องไห้นิดนึง ซึ่งแต่ว่าแม่บ้านก็ไม่จะลองซื้อดูนะคะ เพราะว่ามันลดราคานั่นเอง อันนี้เป็นห่อความทรงจำที่ช่างน่าอัศจรรย์นะคะเอาไปลุ้นกันนะคะทุกคน สุ่มนะคะมีสุ่มสะเก็ดความทรงจำหินครอนแล้วก็ความทรงจำของช่างนะคะตั้งแต่30อันจนถึง200อันเลยอันนี้เฉพาะความทรงจำของช่างที่มีถึง200อันนะคะส่วนหินคอนกับสะเก็ดเนี่ยจะมีแค่ประมาณ30 40แล้วก็120อันนะคะโดยประมาณนี้ก็ลดราคาเหลือ170บาทโอ้ยอันนี้ก็น่าซื้อนะโอ้โหมีแต่ของสุ่มแต่แบบมันลดราคาไงคือมันลดราคาครึ่งหนึ่งมันก็เลยน่าซื้อทุกคนต่อไปอั่งเปาแห่งโชคเสือโคร่งดำนะคะเหลือ95บาทนะคะลดราคาครึ่งหนึ่งก็ อันนี้เป็นอั่งเปาน้องเสือดำนะคะโดยที่ถ้าใครอยากได้น้องเดี๋ยวนะขอดูก่อน คือรางวัลใหญ่สุดจะเป็นกล่องชุดอาวุธ พรีเมียมนะคะโดยที่ มันจะเป็นแบบว่าสมมติว่า ถ้าเราจะเอารางวัลใหญ่สุดก็คือต้องเหมือนสุ่มไปเรื่อยๆก็จะได้ห่อใหญ่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ถึงอ่ะมันก็จะได้ของรางวัลก่อนหน้านั้นนะคะอย่างเช่น ห่อแรกจะเป็นน้องเสือนะคะแต่จำไม่ได้ว่าเป็นเสือน่าจะเป็นเสือตัวสีน้ำตาลนะถ้าเป็นตัวเสือดำเนี่ยรู้สึกจะต้องเป็นของรางวัล เป็นอั่งเปาอันกลางนะคะถึงจะออกมาเป็นเสือดำเนาะโดยประมาณนี้ ก็สุ่มๆนะคะอันใหญ่เนี่ยจะเป็นน้องเสือโคร่ง เสือโคร่ง2ตัวมั้งคะประมาณนี้นะอ่ะส่วนรางวัลใหญ่สุดโชคพิเศษเนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกก็คือเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมนะคะทุกคนก็อันนี้มันจะเหมือนจะสุ่มไปขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ยังไงก็คือได้รางวัลแน่นอนเพียงแต่จะได้อันไหนเท่านั้นเองนะคะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณ6นะคะก็รับไปเลยกล่องอาวุธชุดพรีเมียม6อันนะคะจุกๆราคา 3,200 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็มีกล่องเซตอาวุธชุด2+2นะคะราคา 1,360 บาทก็เป็นกล่องเซตอาวุธชุด4กล่องจะจ่ายในราคา2กล่องนั่นเองแล้วก็มีกล่องชุดพรีเมียม4กล่องนะคะจ่าย 1,600 เท่านั้นนะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงคลาสสิก2+2รับไปเลยสัตว์เลี้ยง4ตัวในราคา440 บาทเป็นเซตคลาสสิกนะคะก็ถ้าเอาตัวไหนสามารถเลือกได้นะคะเลือกซ้ำได้ด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงหมวดพรีเมียม2+2อีกเช่นเดียวกันราคา540 บาทแล้วก็สัตว์เลี้ยง rare นะคะราคา540 บาทโดยที่อันนี้จะเป็นพวกเหมือนกับ อันนี้ก็คือถูกใจตัวไหนก็มาดูรู้กันเนาะคืออันนี้ก็จะมีแบบหน้าตาตัวแปลกๆหน่อยมีน้องเม่นด้วยนะคะอันนี้ก็ได้4ตัวเลยเลือกซ้ำได้เหมือนกันทุกอันนะคะอุ้ยกวางตัวนี้น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารัก <laughs> อันกวางมันมีมาขายหลายทีแล้วแหละอ่ะต่อไปสาวรับใช้พ่อบ้านนะคะ2+2 4อัน4ตัวนั่นเอง6ราคา640 บาท จุกๆไปเลย ก็ห่อสารพัดประโยชน์30วันนะคะลดราคาเหลือ165บาทซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งนะจ๊ะแต่เข้ามาในตำนานลดราคาเหลือ305บาท ลูกแก้วของ TR นะคะเอาไว้สุ่ม skill fairy เหลือ300บาท10อัน10ลูกกลมๆนะ เหลือ300ความทรงจำของช่าง100อันนะคะเหลือ773บาทโอ้โห ลดราคาจุกๆใบเปลี่ยนทัศพานะ10ใบนะคะเหลือ300บาทโอ้โหอันนี้คุ้มนะคือจริงๆคุ้มทุกอันเลยตอนนี้วันนี้ของแพ็คนะจริงๆคุ้มทุกอันเลยนะคะอันนี้พูดตรงๆเลยคือแบบ จุกมากลดจุกมากแล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยทุกคนมันกลับมาอีกแล้วสำหรับใครที่ไม่รู้หรือรู้อยู่แล้วนะคะมาดูกันก็คือแพ็กเกจรา ซื้อกล่องหนึ่งได้2กล่อง pearl นั่นเองก็คือกลับมาอีกแล้วนะคะโดยมี2ราคานะคะจะมีราคา 1,500 บาทนะคะก็จะได้รับไปเลยทั้งหมดมันเป็น 1,500 บวก100ก็คือ 1,600 แล้วก็ได้อีกกล่องหนึ่งก็รวมเป็นทั้งหมด 3,000 เอ้ยไม่ใช่ 3,000 เดี๋ยวนะกล่องนี้นะคะมันเป็นเดี๋ยวนะแม่พันขอคูณแป๊บ ถ้าซื้อกล่องนี้กล่องเดียวนะคะก็จะเป็น 3,200 pearl นะคะเอ้ยไม่ใช่ ถูกแล้ว 3,200 pearl อ่ะอันนี้ก็คือ 1,500 ได้ 3,200 pearl นะคะ ย้ำอีกทีนึงแล้วก็มีกล่อง pearl ให้อีก200ก็คืออันนี้คือซื้อแยกนะก็คือมีแบบ 1,500 กับ200แพ็ค200 pearl นะคะจะได้รับไปทั้งหมด410 pearl ถ้าเอามารวมกันถ้าซื้อทั้ง2อันก็คือจ่ายทั้งหมด 1,700 บาทได้รับกลับไปทั้งหมด 3,610 pearl นะคะซึ่งถือว่าโอ้โหดีงามมากทุกคนซึ่งจะพลาดหรอแม่บ้านไม่พลาดหรอกแม่บ้านว่าโอเคมากแบบ คิดดูดิเติมแค่ 1,700 เดี๋ยวคุณได้ 3,600 อ่ะหรือคือจะแบบจัดแค่ 1,500 อย่างเดียวก็ได้หรือ200ก็ได้แต่ยังไงแบบเติม 1,500 แล้วก็ต้องเติม200ป่ะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็ <laughs> พี่อบีต้องมาเพิ่มเงินให้แม่บ้านแล้วล่ะต้องมาแบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือขายของสูตรก็ประมาณนี้นะคะคือจุกมากคือแม่บ้านก็รอแพ็คนี้อยู่มานานแสนนานแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วทุกคนวู้ ยันแหละมันดีงามมากค่ะทุกคนคือแบบเราเติมแค่ คือเติมแค่ 1,500 แต่เราได้ 3,000 อ่ะคิดดูดิอะไรประมาณนี้ซึ่งมันดีมากๆนะคะโอเค เราก็มีแพ็กเกจขอบคุณอันนี้ไม่รู้มีเงื่อนไขอะไรป่ะแต่น่าจะได้ทุกคนนะแพ็กเกจขอบคุณนะคะ100มาอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะคะเพราะมีหินครอแล้วก็มีใบเจ้ากิ้งก่าให้เราด้วยนะคะ reset ทุกวันตอนเที่ยงคืนโอ้โหโอเคแล้วใบกิ้งก่ากลับมาอีกแล้วนะน่าจะได้ทุกคนนะคะแพ็กเกจขอบคุณโอเค ลดราคาเต็นท์ยังลดอยู่นะคะแล้วก็ชุด archer ชุดพิพิทักษ์ฟ้าสางเหลือ600บาทแบบพรีเมียมชุดฟลอร์เครสตาของชายเหลือ510บาทนะคะแบบพรีเมียม แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะคะยังไงแวะไปดูคลิปกิจกรรม patch อัปเดตแม่บ้านได้นะคะแต่ถ้าใคร ถ้าไงก็คือมันตอนนี้แพ็กเกจหน้าเว็บมันมีลดราคาอยู่แล้วในแพ็กเกจหน้าเว็บก็คือมีคูปองด้วยถ้าเผื่อใครยังไม่ได้ซื้อถ้าเผื่อใครจะมาซื้ออะไรตรงนี้ก็คือเอาคูปองตรงนั้นมาลดได้แล้วก็ตอนนี้กิจกรรมเองก็มีกิจกรรมเรื่องคูปองลดราคาด้วยนะคะแจก10 20 30% นะคะโดยที่แบบออนไลน์มันก็จะแจกก็ดูไปละกันว่ามันจะให้วันไหนอะไรยังไงก็วางแผนกันดีๆนะคะทุกคน ซึ่งโอ้โห รอบนี้จุกแม่ ซึ่งแบบแม่บ้านก็คงต้องจัดละ 1,700 เนี่ย <laughs> ตายตายคือแบบว่าส่องเงินในกระเป๋าก่อนแฟบมากกันตอนที่ โอเค เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแพทวันนี้นะคะ จุกกันไปเลยเดือดเดือดมาก ก็เป็นไงบ้างทุกคนเสียเงินให้กับอะไรกันบ้างคะเขายังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วก็ นั่นแหละ โอเค ใครจะมาปรึกษาว่าผมจะซื้ออันนี้หรือไม่ซื้ออันนี้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ หรือทักเข้าเพจมาก็ได้ปรึกษาได้นะคะ แม่บ้านก็ผ่ามาให้คำแนะนำได้นะคะ โอเคถ้ายังไงวันนี้ขออนุญาต อุ้ย ว่าไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่บ้านต้องไปเติมเงินก่อน ไม่นะ <laughs> โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อ บ๊ายบาย